ล่าสุดนะครับ Lazada ได้มีการปล่อยสินเชื่อผ่านทาง Application ของเขานะครับ ผมชื่อว่า Last Pay Later นะครับผมก็หลายคนก็ให้ความสนใจว่าสินเชื่อของเขาเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหน เป็นเงินสดหรือเปล่า เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือเปล่านะฮะบอกเลยว่ามันไม่ใช่สินเชื่อเงินสดนะครับ ลักษณะการให้บริการของเขาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับทาง Shopee ซึ่งอของ Shopee เนี่ยก็จะมี Shopee Pay Later ใช่ไหมของ Lazada เนี่ยเขาจะเขาจะเป็นสินเชื่อ Last Pay Later แน่นอนครับว่าใครที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการกู้เงินผ่านทาง Application มือถือเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าคนที่จะได้นะครับผมจะต้องเป็นผู้ที่ใช้บริการของ Lazada เท่านั้นนะฮะแล้วก็จะต้องมียอดสั่งซื้ออยู่พอประมาณเลยทีเดียวนะครับผมไม่ใช่ได้ทุกคนแน่นอนนะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้ผมมาหยิบยกมาเล่าให้ฟังเผื่อคุณผู้ชมได้รับสิทธินั้นนะคุณผู้ชมจะได้ไปทำการ คือไปซื้อของซื้ออะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องควักเงินสดของตัวเองนะโดยคอนเซปต์ของเขาเนี่ยมีอยู่ว่าทางเขาเนี่ยนะครับผมต้องการให้คุณเนี่ยนะซื้อของปั๊บโดยที่คุณเนี่ยยังไม่ต้องรีบจ่ายในวันนี้รอให้เงินเดือนออกก่อนก็ได้แล้วค่อยจ่ายเพราะว่ามันสามารถที่จะจ่ายแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ภายในสี่สิบวันนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอาจจะแบบว่าในสี่สิบวันนี้คุณอาจจะไม่มีเงินจ่ายคุณอาจจะยืดระยะไปได้เพราะว่ามันสามารถยืดระยะได้สูงสุดคือหกเดือนนะกับวงเงินสูงสุดคือ หนึ่งแสน บาทนั่นเองนะครับผมนะวิธีการสมัครต่างๆเนี่ยต้องเข้าไปใน Application เขาแล้วไม่ใช่ทุกคนที่สมัครได้นะครับจะต้องเป็นคนที่มีสิทธิพิเศษเท่านั้นจะต้องเป็นคนที่มีลิงก์เชิญจาก Lazada นะบอกแล้วไม่ง่ายนะครับผมถ้าเกิดสินเชื่อมาแบบนี้ไม่ง่ายนะฮะ วิธีการเช็คง่ายๆเลยครับผม ให้เข้าไปที่ Application Lazada นะฮะไปล่าสุดนะพอคุณเข้าไปปั๊บเนี่ยให้คุณเลือกไปตรงคำว่าฉันนะมันจะอยู่มุมด้านล่างขวามือนะฮะพอคุณกดเข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะมีตรงคำว่า Lazada Wallet ถ้าเกิดใครมี Lazada เอ้ Last Pay Later ขึ้นตรง Lazada Wallet เนี่ยคุณผู้ชมก็จะสามารถยื่นกู้ได้นะฮะโดยที่คุณก็ทำการสมัครกันต่อไปซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมอาจจะให้ไม่ครบนะเพราะว่ามันยังมาใหม่อยู่แล้วผมเองก็ยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาแบบเต็มๆเหมือนกัน นะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วว่าทาง Lazada เนี่ยเขามีการปล่อยออกมาว่าทั้งรูปลักษณ์ทั้งการยื่นกู้ต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็เอามาแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนแล้วกันเผื่อใครรีบเผื่อใครอยากที่จะไปดูว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงว่าฉันได้หรือเปล่านะก็ไปดูได้เลยนะครับผมส่วนใครที่ได้นะอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ไลน์ผมหน่อยนะว่าเฮ้ยฉันได้ว่ะนะฮะก็เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้มาไวเค็มเร็วนะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีในวันที่สิบหกกันยายนนะครับผมขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ